ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขห้องน้ำเหม็นง่ายๆครับก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่ากลิ่นเหม็นเนี่ยมาจากไหนนี่นะครับรูระบายน้ำทิ้งหรือ floor drain ท่อนี้ต่อลงบ่อพักดักกลิ่นสาเหตุที่หนึ่งนะครับ จากการที่เราไม่ได้ใช้ห้องน้ำเป็นเวลานานน้ำจะขังอยู่ใน U-tap นะครับน้ำนิ่งเท่ากับน้ำเน่าครับข้อสองนะครับน้ำใน U-tap แห้งนะครับแล้วกลิ่นย้อนขึ้นมาจากบ่อพักดักกลิ่นวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับ จะเป็นอ่างล้างหน้า หรือฝักบัวนะครับ หรืออ่างอาบน้ำครับน้ำทิ้งที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ทั้งหมดนะครับจะไหลลงมาที่ floor drain นะครับและไหลลงมาที่บ่อพักดักกลิ่นการเปิดน้ำทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที ก็ช่วยป้องกันกลิ่นเหม็นได้ง่ายๆเลยครับน้ำทิ้งจากพื้นห้องน้ำจะลงมาสู่บ่อพักดักกลิ่นสาเหตุที่สามนะครับเมื่อซื้อบ้านใหม่แล้วยังไม่ใช้ห้องน้ำเป็นเวลานานน้ำที่ข้องอดักกลิ่นนี้ก็จะแห้งเพราะไม่มีการใช้น้ำเลยกลิ่นก็สามารถย้อนกลับเข้าท่อเข้าไปภายในห้องน้ำถ้ามีการใช้ห้องน้ำนะครับน้ำก็จะขังที่ข้องอดักกลิ่นแบบนี้ครับทำให้กลิ่นไม่สามารถย้อนกลับเข้าท่อได้ครับ